สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Gambrong channel นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวงาน Chiangmai flower festival นั่นเองนะคะ ทุกคนประจำปี 2024 นะคะ ก็คือประจำปีนี้เลย ที่นี่นะคะทุกคนก็จัดที่สวนสาธารณะบวกหาดนั่นเองนะคะ ในตัวเมืองเชียงใหม่เลยทุกคน เดินทางง่ายแล้วก็สะดวกมาก แต่ที่ไม่รู้สึกง่ายเลยก็คือ มวลหมู่ประชาชีที่มาเที่ยวงานนี้ค่ะ ซึ่งแบบเยอะมากทุกคน วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะ พาทุกคนมาเที่ยวไปด้วยกันนะคะ หรือว่าใครที่ไม่มีโอกาสได้มานะคะ ก็สามารถรับชมคลิปนี้ย้อนหลังได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ ทุกคนว่าภายในงานเป็นยังไง มีอะไรบ้างนะคะ แต่ละโซนจะจัดแสดงดอกไม้สวยขนาดไหนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่โซนแรกเลยนะคะ ทุกคนก็คือโซนด้านหน้าทางเข้านะคะ และมวลหมู่ประชาชีที่เยอะมากๆค่ะทุกคน โซนนี้จะเป็นโซนทางเข้านะคะ เดินเข้ามาอีกนิดหนึ่งก็จะมีการจัดแสดงนี่โชว์เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนเราก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็ฝั่งโซนนี้นะคะ จะเป็นโซนดอกไม้ค่ะทุกคนสวยมาก นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นโซนขายดอกไม้ทั้งหมดเลยนะคะ ดอกไม้ต้นไม้เยอะมาก ยาวไปตลอดทางเลย คนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินดีกว่านะคะทุกคนไปโซนของกินกันดีกว่า เพราะเราเที่ยวโซนนั้นเรียบร้อยแล้ว ของกินก็เยอะไม่แพ้กัน